สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการริงไซด์การเมืองครับ พบกันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน
ครับ
2563 นะครับ ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่โดยเฉพาะที่สภาเองไม่ค่อยแจ่มใสนะ
อืม ครับ
ถกเถียงกันเรื่องของพรบโอนงบประมาณรายจ่ายของปี 63 อยู่
อืม
คุณหมอชลน่านก็บอกว่าเมื่อศักดิ์ศรีของสภาเราไม่ปล่อยให้ผ่านไปง่ายๆหรอก
อืม
มันเป็นเหมือนการตีเช็คเปล่า
แต่จริงๆมันผ่านไปแล้วอ่ะ
ก็คงไม่มีปัญหาถูกไหมคุณกุลวิทย์
มันมาขนาดนี้มันผ่านไปแล้วล่ะแต่เข้าใจคุณหมอแหละว่าคุณหมอก็ต้องเล่นบทบาทของฝ่ายค้านแต่ว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งคนให้ความสนใจกันมากก็คือ
ครับ สุดๆ
บทบาทของบิ๊กป้อมต่อจากนี้นะฮะ
ครับ แคนดิเดต
เออ
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็
หลังจากที่เป็นผู้นำตัวจริงที่อยู่ฉากหลังมาอย่างเนิ่นนานยาวนาน
เออ
วันนี้ถึงเวลาหรือยังที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาอยู่ฉากหน้าเป็นผู้นำทัพพรรคพลังประชารัฐตัวจริงเสียงจริง
นี่แหละคือสิ่งที่คนเขากำลังจับตามองกัน
ครับเมื่อวาน
รวมไปถึงอนาคตของคุณอุตมะคุณสนธิรัตน์แล้วก็แก๊งเขาทั้งหมดเนี่ยมันจะไปไหนต่อทีเนี้ย
เมื่อวานมีไฮไลท์อยู่ที่
รุ่นใหญ่ไม่ให้ท้ายแล้วเนี่ย ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
เออ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเขาก็ถามเรื่องราวภายในพรรคพลังประชารัฐนี่แหละเปรียบเทียบในพรรค
กับ อยู่ดีตั้งเองเลย โอ้ตายแล้วมันต้องมีแล้วล่ะ
มีนัยยะไหม เปรียบเทียบเหมือนเป็นแก้วเจียระไนที่ขัดแย้งกันอะไรเป็นธรรมดานั่นแหละแล้วก็พูดถึงเรื่องของกลุ่มสามมิตรที่มีคุณสมคิดอยู่
อืม อืมแต่คุณสมคิดบอกผมไม่ได้อยู่กลุ่มนี้
ไม่ทีแรกคุณสมศักดิ์บอกก่อนว่าคุณสมคิดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้
อ๋อ เออเออ
ไม่ได้อยู่แล้ว
เออไม่ได้อยู่แล้ว
แต่วันนี้คุณสมคิดมาบอกว่าผมไม่ได้อยู่กลุ่มนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
เออเอาไปสามมิตรตกลงมันสามมิตรนี่มัน ต่อเสือต้องสามตัวมันเหลือใครบ้างวะเนี่ย
หลายสอเหลือเกินและอีกไฮไลท์หนึ่งวันนี้นะฮะไปอยู่ที่บิ๊กป้อมแน่นอนนักข่าวเจอหน้าก็วิ่งกรูเข้าไปหาท่านเลยท่านก็อยู่ล้อมรอบบอดี้การ์ดทั้งหลายที่หิ้วปีกท่านอยู่เนี่ยฮะให้สัมภาษณ์เรื่องราวภายในพรรคพลังประชารัฐ
เออ ครับ อืม ครับ ที่อะไรท่านอยู่นะ
ตอนหนึ่ง
หิ้วปีก
ช่วยประคับประคองท่านนะฮะ
เอ อพยุงท่านอยู่
นักข่าวถามคุณผู้ชมอันนี้เป็นประโยคไฮไลท์เลย
ครับ
นะครับสามารถตีความได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ
อ่า
เรื่องของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะตอบรับหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าเลือกใครก็ตามนั้นถ้าให้เป็นก็ห้ามไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
เออ
ทุกอย่างแล้วแต่สมาชิก
เฮ้ยผมคิดว่าตรงนี้คือการ
คือ ตีความว่าไง
ตีความว่าแบ่งรับและพร้อมจะเป็นด้วย ถ้าจังหวะมันมาถ้าคนในพรรคเลือกยกมือบิ๊กป้อมมาแน่
ใช่เพราะว่าคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าจะชูบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า เออ
คุณอนุชานาคาสายเป็นเลขาธิการพรรค
เออ
แต่มันไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมฮะนักข่าวถามไปอีกนะฮะว่าอ้าวแล้วถ้ามีการเสนอจริงจะพร้อมรับหรือไม่บิ๊กป้อมตอบว่าอย่างไรไหมฮะไม่พร้อมแล้วก็เดินขึ้นรถไป
ครับ อ้าว
สรุปยังไงกัน
ยังไงเนี่ย
สรุปยังไง
จะเอาตอนต้นหรือจะเอาตอนท้ายดี
เพราะว่ามันคนละความหมายเลยนะก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนพูดจริงพูดเล่น
เออ อ่า
ถูกไหม
ทหารแก่ไม่มีวันตาย
อันนั้นเนี่ยของจริง
ของจริงด้วยนะ
แน่ๆแต่วันนี้คุณผู้ชม
ไม่เข้าใจเลยว่าสื่อสารอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> อ่ะ
เนี่ยต้องไปวิเคราะห์กัน
กับ
กับนักสื่อสารมวลชนแล้วก็เป็นกูรูทางการเมือง
กับ
คุณแคนสาริกานะฮะเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังห้ามพลาดเด็ดขาดโทรสดๆร้อนๆเลยฮะเรามีนัดคุยกับคุณแคนสาริกาทั้งเรื่องราวภายในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เรื่องในพรรคเพื่อไทยด้วยเพื่อไทยก็มีข่าวลือเหมือนกัน
อืม กับ อ่า ครับ
ว่าจะย้ายขั้วเปลี่ยนข้างมาอยู่กับรัฐบาล
เอา
แม้หัวหน้าพรรคท่านจะออกมาปฏิเสธแล้วนะฮะว่าเป็นไปไม่ได้
อยู่ได้เหรอ ท่านรับหรือยังอ่ะ
ครับ ครับคุณแคนสาริกาสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับรายการริงไซด์การเมืองนะฮะตอนนี้เข้ารายการสดๆเลยครับกับผมเชื่อกับคุณกุลวิทย์นะฮะเรื่องราวของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ฮะคุณแคนสาริกาครับวันนี้ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ทีนี้มันยังตีความลำบากอยู่ฮะเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้นะครับก็บอกว่าก็แล้วแต่สมาชิกแต่พอนักข่าวถามอีกว่าถ้าเสนอจริงพร้อมไหมท่านกลับมองว่าไม่พร้อมเนี่ยฮะ วิเคราะห์ได้ไงบ้างครับ
คือการเมืองไทยถ้ายังไม่ถึงวันเลือกตั้งหัวหน้าพรรค ก็ตอบไม่ได้นะครับ
ครับ
ว่า จะยืนยันตามที่ท่านพูดหรือเปล่านะครับ
ครับ
ครับ
อืมในเชิงคุณสมบัติอย่างเงี้ยบิ๊กป้อมถือว่าโอเคไหมฮะกับพรรคพลังประชารัฐที่มันรวมตัว
ก็
เจ๋งๆเสือสิงห์กระทิงแรดไว้เต็มเลยเนี่ยฮะ
เอาความเป็นจริงของการก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ครับ อืม
ความจริง เริ่มมาแต่ต้นเนี่ยความมัน เราก็ต้องยอมรับอย่างว่าการออกแบบพรรคลักษณะแบบนี้โดยมีคณะ อดีตนายทหารที่เรารู้กันอยู่นะครับ
ครับ
มันก็ไม่ต่างจากพรรคสามัคคีธรรม เมื่อปี2535นะครับ
อืม
ปี 35
ไม่ต่างจากกันไม่ต่างวิธีคิดอะไม่ต่างกันนะครับ
ครับ
ว่าตรงพรรคการเมืองเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อนำไปสู่การ จัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
อืม
ครับ
เพียงแต่ว่าคณะผู้ก่อการเนี่ย กังวลเรื่องภาพลักษณ์
อืม
ฉะนั้น พรรคพลังประชารัฐจึงเริ่มต้นที่คุณชวนชูจันทร์
ครับ
เป็นคนจดทะเบียน
ซึ่งก็ทราบกันดีว่าคุณชวนชูจันทร์เนี่ย เป็น คนที่ สาย ของคุณสมคิดจตุศรีพิทักษ์ว่างั้นนะครับ
อ่าฮะ
อืม
ครับ
เริ่มก่อการโดยคุณชวนนะครับแล้วก็ ฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรค จึงออกมาเป็นอุตตมะสาวนายนนะครับ และคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับ
อืม
แล้ว ก็หลังจากนั้นมาก็อดีตสสก็ไหลเข้าไปละใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าโดยในความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ย ผมไม่เชื่อเลยว่าถ้าลำพังโดย คุณสมคิดนะครับคุณสนธิรัตน์คุณอุตตมะเนี่ย ตั้งพรรคพลังประชารัฐแล้วจะมีสส อดีตสสไหลเข้าไปเกือบ200คนอ่ะ
ครับ
ลำพังแค่นั้นไม่มีสสเข้ามาร่วมหรอกถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
คือต้องมีพลังอะไรบางอย่างอยู่เป็นแม่เหล็กดึงดูด
อืม
ใช่ครับซึ่งคนก็ทราบอะเพราะว่านักการเมืองที่เข้าไปที่พลังประชารัฐก็ทราบอะ
อืม ครับ
ว่าอาคารปานศรี คุณสนธิรัตน์คุณอุตตมะเนี่ย คือเหมือนเป็นผู้เล่นสำรองอ่ะ
อ่าครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในระหว่างการเลือกตั้งนักการเมือง อย่างคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์อย่างคุณสุชาติตันเจริญ หลายๆคนเนี่ย ไปที่อาคารปานศรีหรือไปที่ตรงไหนใครก็ทราบอ่ะเดี๋ยว
อืมอืม
ครับ ครับ
ที่ทำการพรรคตัวจริงอ่ะเขา
อืม
ครับ
ก็รู้อยู่
อ่าแปลว่าถ้าแบบนี้ถ้า หัวหน้าพรรคตัวจริงที่ทำการพรรคตัวจริงจะลงเล่นจริงๆเนี่ยนะฮะเป็นไปได้ไหมครับ
คือผมว่ามันถ้ามองจากวันนี้นะครับ พอมาถึงจุดหนึ่งมันก็สะท้อนโดยความเป็นจริงนะ
ครับ
ผมว่ากองเชียร์ทางฝ่ายคุณอุตตมะก็ต้องเข้าใจความเป็นจริงของการเมืองไทยนะ
ครับ
อืม
ว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ก่อมาจากพรรคอุดมการณ์อุดมคติอะไร
อืม
ครับ
เป็นการรวมตัวของคนหลายกลุ่มหลาย มาจากหลากหลายมากอะ
ครับ
อืมอืม
ตรงๆนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย พอถึงจุดหนึ่ง มันก็สะท้อนมาอย่างว่าในเมื่อพรรคถูกออกแบบมาแบบนี้นะครับ การดูแลสสนะครับ นะครับเป็นเรื่องจำเป็นพรรคแบบนี้นะ
อืม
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 ซึ่งหลายคนก็ทราบดีนะครับว่า คุณสมศักดิ์พูดเมื่อวานนี้ชัดเจน
ครับ
ไปดูใน7-8ข้อคุณสมศักดิ์มีอยู่ข้อไงที่คุณสมศักดิ์บอกข้อที่4อ่ะ
ครับ
ที่บอกว่าหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคต้องเข้าใจสส
อืม
อ่าฮะ
ต้องเข้าใจสสต้องเข้าใจความต้องการของสสนะครับฉะนั้นเนี่ย คนที่จะดูแลแบบนี้ได้
ครับ
ผมก็เห็นอยู่คนเดียวอ่ะนี่พูดตรงๆก็คือพล
อืม
ครับ
เอกประวิตร
อืม
ซึ่งตัวนี้พลเอกประวิตรก็ดูแลอยู่แล้วครับ
ฮะ
อืม
ครับครับ
ก็คือใครมีปัญหาทางหัวใจก็ไปที่บ้านแล้วก็เรื่องการดูแล
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสสก็สะท้อนอย่าง ไม่ค่อยเจอหัวหน้าพรรค
ครับครับ
เลขาธิการพรรคอาจจะเจอได้บ้างไปที่กระทรวงพลังงานก็เจออะไรมานี้นะ
ครับ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ คือบอกว่าเรื่องนี้ต้องไปดูต้นเรื่อง
อืม
พอดีต้นเรื่องเนี่ย ถูกออกแบบมาด้วยความ ห่วงภาพลักษณ์พรรค
อืม
จะถูกฝ่ายตรงข้ามระหว่างหาเสียงว่าเป็นพรรคสามัคคีธรรมเป็นพรรคทหาร
มาต่อท่ออำนาจก็เลยต้องตั้งมาแบบนั้น
ก็ ต้องออกแบบใหม่
ครับเอาแล้วณวันนี้ไม่ห่วงภาพลักษณ์แบบนั้นแล้วเหรอฮะ
วันนี้มันเป็นเรื่องของภายในละ
อืม
อ๋อ
คือภายในพรรคตอนนี้เหมือนว่าผู้เป็น หัวหน้าพรรค กับเลขาธิการพรรคคนนี้ดูเหมือนสถานการณ์จะพูดภาษาแบบ แบบการเมืองกาแฟก็บอกเอาไม่อยู่คุมไม่อยู่
เอาไม่อยู่อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
อืม
ต้องมีคุณมีบารมี
ครับ
ครับเอ๊ะแบบนี้นี่มันถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่ามันจะมีการปรับครม.หรือเปล่าครับ
คือพอดี
อืม
แน่นอนมัน
อ๋อ
คุณจักรก็พูดชัดเจน
ฮะ
อืม
step แรกคือปรับโครงสร้างพรรคก่อน
ครับ
step ต่อไปคือปรับครม.
ครับ
อืม
แน่นอน
อือฮึนั่นหมายความว่าจะมีการเขย่าตำแหน่งรัฐมนตรีในโควต้าของสี่กุมารด้วยไหมครับในฝ่ายของคุณสมคิดด้วย
มัน เป็นเป้าหมายของฝ่ายที่ต้องการเป็นอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น3-4
ครับ
กลุ่มที่เราทราบวันนี้
ฮะ
เป้าหมายของแต่ละกลุ่มแต่ละ ก๊กเนี่ยก็คือต้องการเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงขยับโควต้ารัฐมนตรีอยู่แล้วครับตรงนั้น
อืมอืมอืมยอมว่าฝ่ายที่ถูกเขย่านี่เขาจะยอมถอยโดยดีไหมฮะหรืออาจจะมีการสู้กันอยู่เนี่ยในวันประชุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ
คือ ผมว่าณวันนี้ก็คงต่อสู้กันอยู่นะครับก็ วันนี้ที่มีภาพคุณสมคิด นั่งคุยกับคุณประวิตรก็เป็น
อ่า
เจาะก้าวอันหนึ่งนะครับที่ พยายามลด อุณหภูมิที่ร้อนแรง
อืม
ภายในพรรคนะครับ
ครับ
ความขัดแย้งภายในพรรคคือพอดีภาพออกไปไม่ค่อยดี
อืมอืม
อ่าฮะวันนี้ก็เลยจัดภาพแบบนี้หน่อย
ก็ ต้องลดอุณหภูมิหน่อยนะครับ
ฮะ
อืม
ฮะ
หรือวันนี้ที่คุณ ธรรมนัส พรหมเผ่ากับคุณสมศักดิ์เทพสุทินจับมือกันอันนี้ ที่สภาเนี่ยครับก็ไปเจอกันบังเอิญอะไรเงี้ยก็
ครับ
เป็นการ
อืม
ลดความ คือผมว่าวันนี้ปัญหาคือสิ่งที่ผมว่าฝ่ายที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงในคาดไม่ถึงคือกระแส
ครับ
ที่ตีกลับมานะครับ หมายว่า แม้แต่ส่วนที่เป็นกองเชียร์เองนะครับ พูดตรงๆว่ากองเชียร์คุณประยุทธ์เองก็รู้สึกไม่
อืม
ค่อยพอใจเท่าไหร่
อืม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 
อืม
ก็เลยต้อง ลดกระแสลงอะฮะ
ครับ
อืม
แต่การเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละการเมืองคือการเจรจา
ครับ
ครับ
กับเป็นมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าการเจรจา จะลงเอยอย่างไรนะครับ
ครับไว้
อย่างน้อยเนี่ย
ฮะต่อครับ
มันก็ต้องหาทางออกด้วยการเจรจา
อืม
อืม
ครับหมายถึงว่านับจากนี้ถ้าคุณประวิตรขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคจริงๆในพรรคพลังประชารัฐนี้ก็เหมือนเสือติดปีกเลยหรือเปล่าฮะเพราะว่าเคลียร์ปัญหาภายในเรียบร้อยแล้ว
ครับ มันก็มีสองประเด็นนะครับ
ครับ
คือประเด็นแก้ปัญหาภายใน ก็อาจจะบรรลุเป้าหมายนะครับ
อืม
คืออย่างน้อยก็ มีความเป็นเอกภาพขึ้นนะครับ แต่ว่าปัญหา อีกปัญหาคือปัญหาข้างนอก
ครับ
ภาพลักษณ์ของพรรค
อืม
แรงกระแทกที่มา แรงกระแทกเนี่ยก็มาจากกลุ่มก้อนที่เคยเชียร์นะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามพรรคตรงข้ามอันนี้ อาจจะรับมือไหวไหม
อืม
นั่นเป็นเรื่องนึงครับจะรับมือไหวไหม
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็ต้อง ชั่งวัดกันละว่า จะยังไงคืออย่างน้อยแต่แน่นอนแก้ปัญหาในข้างในได้นะครับ
ครับครับ
อืม
ความวุ่นวายใน ต่างๆเนี่ยคงจบละนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าปัญหาภาพลักษณ์ของพรรคจะยังไง
อืม ครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าหัวหน้าพรรคคนใหม่ไม่ใช่พลเอกประวิตรพอจะแลเห็นใครในพลังประชารัฐบ้างฮะที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้และสามารถคุมสสได้อยู่ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่ที่การเจรจากัน
อืม
ผมว่า บุคลากร ที่มีอยู่ก็ยังพอมีอยู่นะครับ
ครับ
ที่เป็นคนกลางๆนะครับคนที่ ประสานทุกฝ่ายได้แต่ในที่นี้หมายว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย พลเอกประวิตรก็ยังต้องอยู่เป็นเหมือนเป็นหัวหน้าพรรค จริงๆอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อตัวจริงอยู่ดีอ่า
ก็เหมือนทุกวันนี้เป็นเหมือนหน้าพลเหมือนทุกวันนี้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าในความเป็นจริง ปฏิเสธไม่ได้อะว่ายังไงท่านต้อง มีบทบาทตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
นะฮะในเรื่องของพลเอกประวิตรกับพรรคพลังประชารัฐก็ชัดเจนแล้วล่ะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนพลเอกประวิตรก็คือหัวหน้าพรรคตัวจริงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีประเด็นในเรื่องของการเลือกตั้งซ่อม
ใช่
ลำปางนะฮะตรงนี้ก็เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐเหมือนกันเพราะเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ลงสส
อ่า อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้มีการคาดกันว่าพลังประชารัฐนอนมาโกยเสียงถล่มทลายมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าฮะเพราะว่าก็ต้องไม่ลืมว่าลำปางนี่ก็เป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พื้นที่
ครับ
อืม
ของแนวร่วมฝ่ายเดียวกันแล้วก็เข้มแข็งมากด้วย
อืม อืม
ครับครับเรื่องลำปางนี่ก็อันนี้ตรงพูดตรงๆนะ
ครับ
ครับ
ผมว่าคุณพิจิตรสุรินทร์เนี่ย
อืม
ที่ท่านจะไม่ลงเนี่ยจริงท่านก็มีปัด ตั้งปณิธานแล้วท่านจะลงนายกอบจ
ครับ
อืมครับ
ท่านหาเสียงมาเกือบครึ่งปีแล้วครับ
อืมอืม
แล้วก็ท่านก็คาดไม่ถึงว่าลูกชายจะเสียนะครับ
อืมฮึ
อันนี้เขาเข้าใจท่านได้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ ท่านคง เลือกแล้วที่จะเล่นท้องถิ่นนะครับ
ครับครับ
การถอย ไอ้การถอยของท่านเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่า คือการเลือกตั้งเนี่ย คือในฝั่งพลังประชารัฐเองที่ลำปางเนี่ย ก็ไม่มีเอกภาพเท่าไหร่
อืม
มีปัญหากันภายในอยู่กันในท้องถิ่นนะ แล้วก็เลยทำให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองของคุณวัฒนาสิทธิวังเนี่ยที่เป็นสจเก่าที่เกาะคาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างเงียบมาก
อืม
เงียบมากเงียบมากแล้วก็ เหมือนว่า กลุ่มการเมืองท้องถิ่นที่อยู่พรรคเดียวกันเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
กลับไม่มาช่วยอ่ะ
อืม
อ่า
กลับไม่มาช่วยแล้วก็เลยเหมือน ก็ตอนนี้ก็ต้องวัดใจว่า ทางส่วนกลางเนี่ย ทางส่วนกลางซึ่งคนที่ดูแลคือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเนี่ย
อืม
จะลงไปช่วยยังไงในเวลาที่เหลืออยู่นะครับ
อื
ครับครับ
ม
ก็ต้องรอดูตรงนั้น
อ๋อ อ่าแต่ว่าทางประชารัฐคือโอกาสชนะตอนนี้คือหลายๆฝ่ายมองว่าค่อนข้างสูงนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับสำหรับผู้สมัคร
คือ ปัญหาภายในมีครับภายในมี
ยังไงฮะ
แล้วก็
สำหรับกรณีภาคเหนือคือท่านธรรมนัสเป็นคนดูพื้นที่
คือ ในลำปางในพลังประชารัฐมี2ปีกนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ปีหนึ่ง ดูเหมือนว่ามีปัญหาแต่เลือกตั้งใหญ่แล้วล่ะ
ครับ
ตอนแรกเขาเหมือนว่าเขาจะดูแลทั้งจังหวัด แต่พอถึง ลงจริงก็ถูกดูแลแค่ครึ่งจังหวัด
อื
อืมอืม
มอืมอืมอืม
และอีกครึ่งจังหวัดก็มาอยู่ในส่วนของคุณวัฒนา
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่า2 ปีนี้ก็ยังไม่กลมเกลียวกันเท่าไหร่
โอ
ครับ
ครับ
้ก็ยังมีปัญหา
อ๋อ
แต่
ในกลุ่มของพรรคพลัง
ฉะนั้น
ภายใน
ประชารัฐเอง
ปัจจัยหลักก็อยู่ที่คุณธรรมนัส พรหมเผ่าอะ
อ๋อ
ครับ
อ่าอ่า
ว่า จะไปลุยยังไง
ครับ
นะครับจะ
อืม
ครับ
เอา คือถ้าเอาการประมาทนะครับก็แพ้ได้
อืม
อืมอืม
เพราะว่า ถ้าเราดูบทเรียนจากกรณีที่เขต8เชียงใหม่นะครับ ที่คุณ พรรคเพื่อไทยโดนใบแดงใช่ไหมครับที่ไม่ลงแล้วก็ทางคุณ ศรีนวล
ครับ
ลงใช่ไหม
ครับ
ก็คะแนนก็เทไปครับ
อืมอืม
และอย่างคุณพินิจเนี่ย
อ๋อ
ถ้าคุณพินิจถอยไปโดยที่ ปล่อยวางเลยนะครับไม่สนใจเลยเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้ทางคะแนนเสียงของเพื่อไทย
อืม
ลงโดยอิสระเนี่ย
ไหล อ่า
ก็โอกาสจะเทไปเสรีรวมไทยก็มีสูง
อ๋อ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 ้อ๋ออ๋อครับครับ
โอ
และอย่าลืมว่า อนาคตใหม่เมื่อสมัยที่แล้วเนี่ย ก็ได้ที่3
ใช่ใช่ฮะสองเป็น 20,000คะแนน
นะครับ ก็คะแนนก็เยอะ
เออ
ถ้าคะแนนส่วนนี้ไปเทกับคะแนนของเพื่อไทย ก็มีสิทธิ์ชนะนะ
อืม
ก็มันไม่หมายความว่าเมื่อมีคุณพินิจ จันทสุรินทร์แล้วเนี่ยคุณวัฒนาสิทธิวังจะชนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ละการเมืองไม่เป็นไปได้
ยังชี้ขาดไม่ได้
อืมอืม
เราไปประเมินแบบนั้นไม่ได้
ครับครับ
ครับ
ขึ้น
ตบ
อยู่ว่า ถ้าวันนี้ คนที่เขต 4ก็พูดกันอยู่ว่า ถ้าวันนี้ฝ่าย ทางคุณพินิจ ถอยเลยนะครับไม่มายุ่งกับ พื้นที่เลยเนี่ย
ครับ
ปล่อยให้ ชาวบ้านลงคะแนนอิสระเนี่ย
อืม
โอกาสพลิกก็มีสูงครับ
อ๋อ
มี
อ๋อ
อืมเอา
สูงครับ
อ๋ออ๋อ
พรรคเสรีรวมไทยมีลุ้นแหละ
ก็มีลุ้นแต่ว่า
ใครที่บอกว่าแพ้แน่ๆนี้ต้องกลับไปคิดกันใหม่
เรื่อง เรื่องหนึ่งที่น่าสงวนใจคือคุณแคนสาริกาก็รู้สึกว่าการที่เพื่อไทยไม่ส่งคือเป็นเรื่องฉุกละหุกเป็นเรื่องของการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าบางคนเขาคิดว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดเพื่อไทยกับพลังประชารัฐมีดีลลับอะไรกันหรือเปล่านะฮะส่วนตัววิเคราะห์ยังไงบ้างครับ
อืม
คือเรื่องนี้บอกเลยว่าเราไม่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับ
ผมต้องบอกว่าไปอยู่ที่ว่าตรงเนี้ยคือพูดตรงๆอ่ะคุณวัฒนาเนี่ย ก็คือคนเก่า ก็อยู่ในทีมคุณพินิจนั่นแหละครับ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
เป็นสจเกาะคานะครับก็อยู่ในทีมพินิจเนี่ย
ครับ
แล้วสถานการณ์ทางการเมืองก็จำเป็นต้องมาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเมื่อสมัยแล้วนะครับ แล้วก็สู้กันก็ได้คะแนนมา
อืม
30,000 กว่า
ฮะ
ถ้ามองว่าสมคบคิดนะครับก็ เป็นไปได้ว่า จริงเขาก็ฐานเดียวกันอ่ะคุณตรงๆนะ
ครับ
อ๋อ
ก็ฐานท้องถิ่นฐานเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้ที่จะทาง หัวคะแนนเก่าแก่คุณวิทย์อาจจะในพื้นที่นะอาจจะมาช่วยทางคุณวัฒนานะครับแต่นั้นเราไม่ทราบว่าจริงนะในพื้นที่นี่เขาแข่งขันแค่ไหน
อือฮึ
ครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าคุณไม่มีอะไรนะครับก็ถอยก็ถอยเลยอ่ะแล้วก็เพื่อไปเล่น
อืม
ในอบจไม่แล้วไม่มีดิวพิเศษอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย มันก็คะแนนจากทางเพื่อไทยที่เคยลงก็จะมีฟรีโหวตอ่ะเหมือนฟรีโหวตอ่ะแต่เหมือนว่าจะลงให้ภาคไหนก็ได้
ครับ อ่าอ่าเป็นฟรีโหวต
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเขามีดีลอะไรกันเนี่ยเราไม่ทราบนะ
ครับ
อืม
ถ้าเขาเกิดมีนี่อันนี้ก็น่าคิด
ครับ
น่าคิด
อืม
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าคุณวัฒนาก็เป็นสจ ในเครือข่ายคุณพินิจนั่นแหละครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็อยู่ในภาคฝ่ายเดียวกันสมัยก่อนที่คุณ สุนีสมมี ลงในอบจ ทางกลุ่มเหล่านี้ก็เคยช่วยนั่นแหละครับช่วยคุณ
ครับ
ช่วยจนปีนี้มาอยู่นะครับ
ครับ
อืมโอเค
ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าอะไรคนรู้จักกัน
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับมองภาพการเมืองจังหวัดลำปางชัดเจนขอบคุณคุณแคนสาริกามากนะครับสำหรับข้อมูล
อือฮึ
ครับครับ
ในวันนี้
ครับครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณแคนสาริกานะฮะเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอยู่ที่คลื่น 96.5 แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการเมืองท้องถิ่น
เออ อืม คือการเมืองไทยมันจะมองว่าไอ้คนนี้ไม่ลงคนนี้ลงแล้วมันจะชนะเลยมันชักจะไม่ง่ายแล้วนะ
อ่าฮะ
เออเท่าที่มองมันมีเบื้อง
โอ้ยมีหลายปัจจัยจังเลยอันนี้เราก็เพิ่งทราบ
ลึกเบื้องหลัง
ว่าพลังประชารัฐที่ลำปางมันมีอะไรขัดแย้งกันอยู่เนี่ย
ก็มีงัดแง่งกันอยู่เกิดฝ่ายหนึ่งไม่มาช่วยยุ่งเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกองเชียร์เสรีรวมไทยเพื่อไทยอย่าเพิ่งหมดหวัง
อ่าฮะอ่าฮะ อืม อืมอืม จ้าครับ
เชียร์กันได้ไม่เห็นบางคนบอกโอ้ยเลือกไปก็แพ้แล้วไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
อย่ามีลุ้นแพ้แล้วใช่ไหม อ่า อ่าแล้วที่สำคัญก็คือสมมุติว่าถ้าพลังประชารัฐมาชนะจริงๆเนี่ยมันจะส่งผลการเมืองระดับชาติด้วยนะมีคนวิเคราะห์ว่าคุณธรรมนัสในฐานะที่เป็นคนของส่วนกลางที่ดูแลภาคเหนือใช่ไหมถ้าได้สส
อืม
มาอีกหนึ่งที่เพิ่มที่นั่งให้กับพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
แม่ภาษีเขาจะขึ้นหรือเปล่า
พังอาจเลยนะ ไม่แต่เขาเป็นรมชอยู่แล้วนี่มันมีตำแหน่งอะไรอีกไง
แต่อย่าลืมว่ามันมีการเขย่ากันอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐ
อาจจะได้เป็นรมต
ในฝั่งของคุณศิระเจนจาคะเขาก็ไม่ปลื้ม กับคุณธรรมนัส
เออ ครับก็
ในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้
ทะเลาะกันอยู่
วันก่อนให้สัมภาษณ์เรา
เออ
บอกว่าถ้ายังมีรัฐมนตรีที่มีเรื่องของคดีความมีความแปดเปื้อนอยู่เนี่ย
ครับ
ผมลงพื้นที่ไปพี่น้องประชาชนสะท้อนมาถ้าคนนี้ยังอยู่เนี่ยพี่น้องประชาชนรับไม่ได้
เออ
นี่คุณศิระจากประชารัฐพูดแบบนี้
ครับ
นี่มันสะท้อนว่าในประชารัฐก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเรื่องความขัดแย้ง
เออ
ใช่ไหม
ก็ยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้คุณธรรมนัสก็น่าจะรีบลงพื้นที่นะอย่างน้อยมีสสอยู่ในมือก็ยังสามารถเอาไปอธิบายกับคุณศิระได้
เอาไปต่อรองได้อะไรได้
ต่อรองในพรรคได้
<laughs>
เออ
นะฮะเรื่องราวทางการเมืองนะครับทั้งในพรรคพลังประชารัฐนะฮะแล้วก็ในพรรคเพื่อไทยที่จริงเมื่อวานนี้ที่เกิดไปมีเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่มีข่าวลือว่าจะไปร่วมรัฐบาลใช่ไหมแล้วเมื่อวานนี้คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคก็ออกมาปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะร่วมกัน
อืม ครับ อืม
คุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลเพื่อไทยก็ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งอีกหนึ่งท่านเหมือนกันไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหนนะ
ไม่คือ คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณสมคิดเชื้อคงคุณหญิงสุดารัตน์หรืออีกหลายๆคนที่อยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
จุดยืนคือขายอุดมการณ์มาเป็นที่หนึ่งแล้วทำแบบนี้มาเป็น10
อืมอืม
ปีแล้วนะ
อ่าอ่า
มันไม่ได้เหมือนกลุ่มพรรคอนาคตใหม่บางคนที่เพิ่งมาขายอุดมการณ์กันแป๊บเดียวแล้วก็ได้เป็นสสอันนี้คือเขาอยู่ตรงนั้นมาเป็น10
อืม
ปี
อืมอืม
จะกล้าหักล้างตัวเองเลยเหรอ
ครับครับ ครับไม่รู้เผื่อแหมถ้าเป็นคุณตรีนปังวิเคราะห์เขาจะมีอีกข้อมูลมุมหนึ่งนะเรื่องของการเมืองอะไรก็ไม่แน่ใช่ไหมฮะ
เออ อันนี้เราก็มาจากจิตสำนึกของมนุษย์มนาทั่วไปไง
<laughs>
นะ
แต่มันมีอีกทฤษฎีหนึ่งคุณผู้ชมมันมีข่าวลือว่าก็เป็นเรื่องของการเมืองภายในพรรคร่วมรัฐบาลเองนั่นแหละที่โม้ไง
อืม โม
หาพวกเพื่อไปต่อรองในการเขย่าเก้าอี้ครม.ที่จะถึงนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยจะมีจากเพื่อไทยมาเติมนะจะได้จำนวนเท่านั้นเท่านี้เอาไปต่อรอง
อ๋อ เออ ของแบบนี้มันต้องดูว่าย้ายมาจริงหรือเปล่าเราค่อยไปต่อรองคือถ้าโม้ตอนนี้คนผู้ใหญ่ทางการเมืองเขาก็
ใช่ใช่ดู กันยาวๆ ครับ
รับฟังอ่ะแต่ไม่ตัดสินเท่านั้นเอง
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่ะมาดูความเคลื่อนไหวสถานการณ์โควิดกันบ้างนะครับวันนี้เห็นตัวเลข
ครับ17 คน
ค่อนข้างน่าตกใจ 17 คนมาแต่ว่า
มาจากไหนอ่ะ
อุ่นใจได้นิดนึง
เออ
<laughs> เป็นการติดเชื้อแบบ Import นะฮะมาจากต่างประเทศก็แถวคูเวตแถวอะไรโซนเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ ก็อยู่ใน state quarantine แล้วเออ
เข้ามากักกันตัวเรียบร้อยแต่ทีนี้มันมีเรื่องของงบประมาณที่ถกกันไปในสภาด้วยแล้วก็จะแปลงมาเป็นพรบ
ครับ อืม
เร็วๆนี้นะฮะสำหรับด้านของกระทรวงสาธารณสุขคุณกุลวิทย์ที่ได้ไป
อืม
4.5 ล้านบาทวันนี้เจ้ากระทรวงออกมาชี้แจง
4.5 หมื่นล้านโอ้โหปกติได้
4.5 หมื่นล้าน
4.5 หมื่นล้านนะก็โวยวายกันในกระทรวงนะสสเนี่ยว่ามันได้น้อยมากเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับครับ
คือเงินกู้มันทั้งหมดมันล้านล้านสทกระทรวงใหญ่มากเลย
ครับ ได้มา 45,000 ล้าน
ได้มา 40,000 กว่าล้านคิดเป็น 4.5% เท่านั้น
เออ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ก็ต้องใช้กันให้ได้
ท่านจะไปใช้อะไรบ้าง
ตรงนี้นะฮะคุณอนุทินเนี่ยรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดเผยว่าคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองแผนงาน และโครงการที่มีวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และสาธารณสุขแก้ปัญหาการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา มีปลัดกระทรวงเป็นประธานเนี่ยได้พิจารณาข้อกำหนดในการใช้งบดังนี้นะครับเพิ่มค่าตอบแทนอสมคนละ500 บาทจำนวน 1,500,000 คนนะครับเป็นเวลา 19 เดือนวงเงินตรงนี้ก็คือใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นประมาณ 10,000 ล้านบาทค่าใช้จ่ายการตรวจรักษาผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยโควิดโดยสปสช.ก็คือสิทธิบัตรทองเนี่ยวงเงิน 10,000 ล้านบาทนะครับ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่สำรองไว้กรณีเกิดเหตุระบาดในช่วง 16 เดือน รวมไปถึงงบจัดหาวัคซีนยาเวชภัณฑ์และเบี้ยเลี้ยงสำหรับบุคลากรค่าใช้จ่ายในการกักตัวผู้เดินทางนะครับตรงนี้ก็จะมีงบประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับค่าใช้จ่ายแล้วก็พัฒนาโรงพยาบาลเพื่อ ดูแลระบบในเรื่องของการจัดการปัญหาโควิดอีก 10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเพิ่มความสามารถทางการแพทย์และระบบสาธารณสุขอีก 5,000 ล้านบาทครับจบแล้ว
อ๋อ
45,000 ล้านบาท
มี 5ด้านด้วยกันใช่ไหมฮะในการแจกแจงงบประมาณบอกว่าจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน
ใช่ครับแต่งบตรงนี้มันน่าจะขอเพิ่มนะสมมติวันหนึ่งถ้าเกิดเจอวัคซีนขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องขอเพิ่มแหละงบวัคซีนพันล้านมันไม่พอจริงๆนะ
อือฮึ อ๋อ ไม่พอใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้ก็มีความคืบหน้าด้านสาธารณสุขเหมือนกันนะฮะวันนี้คุณอนุทินก็ออกมาพูดถึงกระแสดราม่าที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลถูกไหมฮะท่านก็บอกว่า
ครับ ขอนแก่น
ใช่ ย้ายคนเดิมเข้ากรุแล้วก็ย้ายจากจันทบุรีไปเสียบแทนแต่เขาบอกว่ามัน
จันทบุรี มา เรียกว่ายังรักษาการอยู่เลย
เป็นเรื่องการเมืองใน ระบบสธ ที่เกี่ยวข้องกับท่านปลัดสธอะไรหรือไม่อย่างไร
ครับ
คุณอนุทินก็บอกว่าในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวงจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายใช่ไหมฮะก็จะมีกระบวนการสอบสวนอะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้มีการเดินหน้าพรบยาเสพติดถูกไหมฮะก็จะให้อย.สำรวจเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่จะปลดล็อกกัญชาเอามาเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย
ทุกฝ่าย ครับ อืม อืม ครับ แล้วก็พืชใช้ทางการคือเขาบอกว่าถ้าป่วยแล้วต้องใช้กัญชาเนี่ยปลูกได้
ก็ติดตามเร็วๆนี้ ทางการแพทย์ ครับ อ่าฮะ
เขากำลังผลักดันตรงนี้อยู่คือนโยบาย6 ต้นนั่นแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าป่วยก็ปลูกได้กำลังผลักดันนะฮะ
อืม
ก็ต้องรอลุ้น
จะปลดล็อกให้มันง่ายขึ้น ยังไม่ได้ลืมตอนนี้ติดโควิดอยู่
ครับ ยังไม่ได้ลืมไม่ประเด็นก็คือช่วงโควิดถ้าใครมา
<laughs> อ่าฮะ
มาผลักดันเรื่องกัญชานี้ตลกเลยนะ
อ่าฮะ ไม่ใช่เวลาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เวลามันไม่ใช่ความเหมาะสมคือโควิดมันเรื่องใหญ่ก็เอาให้มันคลี่คลายก่อนนี่มันก็คลี่คลายไปเยอะแล้วก็กลับมากัญชาได้
อ่า อ่า กับ นั่นแหละฮะ เอาเรื่องสำคัญก่อนนะฮะสถานการณ์โควิดแล้วก็เรื่องการเมืองไทยนี่นะคุณผู้ชมฮะในสภาก็กำลังเคาะงบกันอยู่ก็หวังว่าเรื่องของมาตรการเยียวยาต่างๆนานาจะถึงมือพี่น้องประชาชนให้เศรษฐกิจไทยกลับมาฟื้นฟู
เออ ใช่ครับ เฮ้
หลายๆที่ที่อากาศยังตกอยู่ก็ให้ตั้งการ์ดกันไว้เพราะโอกาสที่ระบาดรอบ2ก็ยังคงประมาทไม่ได้นะฮะ
ครับ อืม
รวมถึงการเมืองไทยก็ประมาทไม่ได้เช่นกันแต่วันนี้เราสองคนต้องโบกมือบ๊ายบายขอลาไปก่อนหมดเวลาของรายการริงไซด์การเมืองแล้วครับคุณกุลวิทย์ผมเชือกพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ